สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตาม YouTube ทาง Channel boonserm chaiwong นะครับ คลิปวิดีโอนี้จะมาซ่อมวิทยุสื่อสาร ICOM IC-2000 อาการเสียก็คือ เมื่อกดคีย์ ส่งนะครับเสียงที่ออก อากาศไปเนี่ยมันจะมีเสียงหวีดนะครับเสียงหวีดไม่ใช่เสียงหอนที่คล้ายเสียงหอนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับนี่ตอนนี้ผมตั้งวอลลุ่มไว้ที่ประมาณสักเท่าไหร่8 นาฬิกาเอา9 นาฬิกานะครับ แล้วฟังเสียง นี่คือเสียงหวีดที่คล้ายๆกับเสียงหอนลักษณะที่คล้ายๆเสียง เครื่องเสียงที่ไมโครโฟนอยู่ใกล้เครื่องใกล้ลำโพงแล้วหอนนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่ คล้ายๆกันแต่อันนี้ไม่ใช่นะครับ ปกติแล้วเนี่ยมันจะหอนก็ถ้าเป็นลักษณะนั้นเนี่ยเวลามันจะหอนก็ต่อเมื่อ ไมค์อยู่ใกล้ลำโพงและเสียงดังมากๆแล้วจะหอนแต่ว่าอันนี้ไม่ว่าจะดังหรือเบา เสียงก็จะ เสียงหวีดก็ยังดังอยู่ตลอด นี่จนเบาจนแทบจะปิดแล้วนะครับก็ยังมีหวีดอยู่ อันนี้เสียงหอน อันนี้เสียงหวีดนะ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องตัวที่คลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับที่อาการเป็น ลำโพงเสียงเบานะครับที่ผมได้ทำการแก้ไขเปลี่ยน capacitor ภายในเครื่องเป็นที่เรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับ ทีนี้อาการนี้เนี่ยเกิดจากส่วนไหน อาการนี้เกิดจากส่วนของวงจรปรีไมค์ ซึ่งวงจรปรีไมค์มันจะอยู่บนบอร์ด control นะครับ <coughs> อาการเสียลักษณะนี้เนี่ยเสียได้2ส่วน นะครับ ก็คือ ตัว เดี๋ยวดูก่อน ตัวนี้ครับ เสียได้2ส่วน2อะไรตัวที่เสียนะครับเสียได้2ตัวคือ1 IC ปรีไมค์เสียเองนะครับ แต่ เสียงถ้าปรี IC ตัวนี้เสียเนี่ย เสียงจะหวีด มากกว่าแบบนี้นะฮะ ส่วนที่2ก็คือ capacitor ตัวนี้ครับค่า1ไมโคร เสียลักษณะอาการเสียงหวีดเป็นไปได้ทั้ง2ตัวนะครับแต่ว่า ตัวนี้ผมก็ไม่รู้ว่าตัวไหนเสีย ผมเอาง่ายๆแล้วกันตัว capacitor เนี่ยเปลี่ยนง่ายสุดเพราะฉะนั้นผมจะทำการเปลี่ยน capacitor เป็นอันดับแรก <coughs> ทำไมผมถึงพูดอย่างนี้เพราะอันนี้ใช้ประสบการณ์นะครับ จากการที่ทำมาหลายๆเครื่อง ถ้าเป็นในเรื่องของขั้นตอนของการตรวจเช็คก็ต้องใช้ออสซิลโลสโคปมาวัดนะครับไล่หา จริงๆแล้วมันเป็นได้ทั้งตั้งแต่ตรงนี้ไปจนถึงภายในเครื่องก็เป็นได้นะครับ เพราะวงจรภายในเครื่องมันก็มี ทางเดินบายพาสสัญญาณ สัญญาณเสียงที่ออกจาก IC ตัวนี้ออกไปเนี่ย ไปจนถึงวงจร VCO มันก็จะมี capacitor มีอะไรอีกหลายตัวที่เกี่ยวข้องกับในวงจร ทางเดินสัญญาณของเสียงนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นส่วน ที่ รับเสียงจากไมโครโฟนเข้ามานะครับแล้วมาทำการขยายมาทำการ กรองความถี่เสียงกรองสัญญาณต่างๆนะครับ ก่อนที่จะส่งสัญญาณไปหาตัวเครื่องนะครับโอเค เดี๋ยวจะมาลงมือ เอาง่ายๆก่อนนะครับก็คือเปลี่ยน capacitor ง่ายสุดนะครับเพราะว่าบัตรทีแค่ 2-3 ทีก็เปลี่ยนได้แล้ว <coughs> จะเห็นไหมเอ่ยตัวนี้ค่อนข้างเล็กนะครับผมอาจจะมองไม่ค่อยเห็น ไม่น่าจะหลุดกล้องมั้งครับ อันหนึ่ง ที่ อยากจะฝากไว้ก็คือว่าใครที่ ดูวิดีโอแล้วไปทำเองนะครับก็อยากให้เป็นคนที่ มีความรู้หรือว่า เรียกว่าทำเป็นนิดนึงนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย คนที่ไม่เป็นเลยนะครับมา ทำงานแบบนี้บางครั้งเนี่ย มันเรื่องง่ายๆมันจะกลายเป็นเรื่องเล็กๆเรื่องเล็กๆนะครับมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ บางคนเท่าที่บางผมก็เคยเจอนะฮะ ลูกค้าก็ไม่อยากเสียตังค์เยอะทำเองนะครับ ก็ ทำแล้วไปช็อตวงจรนู่นนี่นั่น แล้วก็บางทีเรื่อง แทนที่จะเสียแค่ ไม่กี่ร้อยบาทก็จะอาจจะเสียเป็นพันเอาได้นะครับก็อันนี้ก็จะฝากไว้สำหรับคนที่ ไม่รู้เลยนะครับแล้วคิดจะทำเองนะครับ ไม่ได้ที่ผมบอกผมก็ไม่ได้ อะไรล่ะ ไม่ได้มาหวงวิชาอะไรเพราะว่าอายุผมมากแล้วล่ะยังคิดว่ายังมีคนรุ่นหลังๆที่อยากจะ เรียนรู้อยากจะทำก็ อาจจะได้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ไปบ้างนะครับ ตัวผมเองก็ไม่รู้ว่าจะทำได้อีก นานขนาดไหนเพราะว่าสังขารก็ล่วงเลยไปมากแล้ว สีตัวนี้จะใส่ได้ไหมเอ่ย เนื่องจากที่จะใส่ได้ไม่ได้คือตัวมันสูงนะครับใส่ไปเสร็จแล้วจะใส่ เข้ากับบอร์ดไม่ได้ เข้ากับตัวเครื่องไม่ได้ คือการจะนำเสนอวิดีโอบางทีมันก็เป็นเหมือนดาบสองคมนะครับ มันจะมีประโยชน์กับคน กลุ่มหนึ่งหรืออาจจะมีโทษกับคนกลุ่มหนึ่ง เรื่องง่ายๆอาจจะกลายเป็นเรื่องยากๆไปนะครับเรื่องเล็กอาจจะเป็นกลายเป็นเรื่องใหญ่อะไรประมาณนั้น ได้ไหม นี่แค่สีตัวเดียวมันก็ง่ายนะครับแต่ว่า บางทีถ้าคนไม่เป็นเลยเนี่ย มันก็ เป็นเรื่องใหญ่ก็ได้ครับ ดูก่อนนะครับว่าหายไหม หายแล้ว ทดสอบ1 2 3นี่คือเสียงหอน1 2 3เมื่อกี้เราอยู่ตรงนี้ก็ยัง มีเสียงหวีดอยู่แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะฮะ ทดสอบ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 1 2 3 4ทดสอบ1 2 3 4ทดสอบ1 2 3 4 5 ทดสอบทดสอบ เสียงหวีดแบบนี้ก็คือว่า ลักษณะของ เสียง ไมโครโฟนที่อยู่ใกล้ลำโพงนะครับมันก็จะมี เสียงหอนแบบนี้ขึ้นมาแต่ว่า ครั้งแรกที่ทดสอบให้ดูครั้งแรก มันลักษณะเสียงไม่เหมือนกันนะครับนี่คือ ทำการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ 1 2 3 4ทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทดสอบทดสอบ1 2 3 4 1 1 1 2 3 4ทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทดสอบ ทดสอบ1 2 3 4 1 1 1ทดสอบทดสอบ1 2 3 4ทดสอบ ทดสอบ1 2 3 4 5ทดสอบ1 2 3 4 5ทดสอบ1 2 3 4 5ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ซ่อม ICOM IC-2000 อาการเสีย กดคีย์ส่งแล้วมีเสียงหวีด ออกไปด้วยนะครับ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วก็ขอฝาก ช่วยกดติดตามกด ถูกใจกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีโชคดีครับ อ๋อลืมบอกไปอีกอันหนึ่ง ก็ไม่ได้จบแค่นี้นะฮะเพราะเดี๋ยวอย่างที่เกริ่นไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้ก็คือว่า อีก3ตัวที่เหลือก็ต้องเปลี่ยนนะครับแล้วก็ แกะมาทำความสะอาด นะครับ โอเคนะครับสวัสดีโชคดีครับ